คนที่ชอบซีรีส์แนวไซโคที่ว่าด้วยความจิตของฆาตกรต่อเนื่องหรือ Psychopath Killer ไม่ควรพลาดซีรีส์ดังเรื่องนี้นะครับ เมื่อวิทยาการของโลกก้าวหน้าถึงขั้นดูได้ว่าเด็กที่จะเกิดมามีพันธุกรรมที่สามารถเติบโตเป็นอัจฉริยะหรือฆาตกรได้ในภายภาคหน้า เขาจะต้องถูกกำจัดทิ้งหรือเก็บเอาไว้และถ้าเขาเติบโตมาด้วยความหมดศรัทธาในพระเจ้าล่ะจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปและนี่คือที่มาของ Mouse ซีรีส์เรื่องดังจากฝั่งเกาหลีใต้ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในปีนี้ซึ่งคุณสามารถหาดูได้จาก VTV iQIYI Viu และภาคไทยทาง Monomax เปิดเรื่องที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งในเกาหลีในขณะที่ครูกำลังพานักเรียนดูงูหนูดำอยู่และเด็กๆทุกคนกำลังตื่นเต้นอยู่กับงูนั้น เด็กน้อยคนหนึ่งก็หยิบหนูออกมาจากกระเป๋าแล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ เขาเอาหนูตัวนั้นใส่ไปในตู้เลี้ยงงูตอนแรกเด็กคนอื่นๆก็ดูตื่นเต้นดี และแน่นอนเมื่องูเห็นหนูมันก็ไล่กินหนูทำให้เด็กทุกคนตื่นกลัวแล้ววิ่งหนีไป แต่ภาพในตู้เลี้ยงงูยังไม่จบลงแค่เพชฌฆาตสังหารเหยื่อแต่มันกลับเป็นภาพการต่อสู้ของหนูกับงูอย่างไม่มีใครยอมแพ้ ตัดมาที่ 5 ปีต่อมาในโบสถ์คาทอลิกแห่งหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับรูปพระเยซูและตั้งคำถามว่าพระเยซูคิดว่าเขาแตกต่างจากเด็กคนอื่นหรือเปล่าเพราะใครๆก็บอกว่าเขาเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น แล้วภาพก็ตัดย้อนไปเมื่อ 10 ปีก่อนแท็กซี่จอดส่งหญิงสาวคนหนึ่งแถวตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ดูเปลี่ยวเงียบและไร้ผู้คนเธอโทรบอกกับที่บ้านว่าแท็กซี่ไม่สามารถไปส่งเธอถึงที่บ้านได้เพราะหิมะตกหนักเกินไป หลังจากที่เธอวางสายแล้วออกจากตู้โทรศัพท์เพื่อจะเดินกลับบ้านก็มีเสียงเด็กหญิงคนหนึ่งร้องเรียกเธอเอาไว้ให้ไปช่วยเนื่องจากรถของเธอและพ่อเกิดอุบัติเหตุจนสไลด์เข้าไปข้างทางหญิงสาวเดินตามเด็กน้อยไปเพื่อที่จะช่วยเหลือ แต่เมื่อเธอไปถึงที่รถแล้วพยายามปลุกชายที่กำลังฟุบอยู่หน้าพวงมาลัยรถเธอก็ถูกชายผู้นั้นจิกผมและโขกลงกับรถจนเธอล้มลงออกนอกตัวรถเธอพยายามตะเกียกตะกายหนีและร้องขอความช่วยเหลือแต่ชายคนนั้นก็ตามเธอออกมาและจับเธอกระแทกไปกับตัวรถอย่างไม่ยั้งเด็กหญิงตัวน้อยที่ดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆนั่งลงก้มหน้าร้องไห้แล้วก็ครางออกมาว่าพอเถอะพอทีพอได้แล้ว สัปดาห์ต่อมาขณะที่ครูดำน้ำกำลังพาทีมนักเรียนฝึกดำน้ำที่ชายฝั่งทะเลนักเรียนดำน้ำคนหนึ่งก็ต้องตกใจเมื่อเขาได้พบศพหญิงสาวถูกฆาตกรรมลอยอยู่ในน้ำเมื่อตำรวจมาถึงก็พบว่าบนมือของเธอมีเครื่องหมายที่ถูกทำไว้คล้ายกับเหยื่อรายอื่นก่อนหน้านี้ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันที่มีฉายาว่านักล่าหัวและเมื่อความกลัวของประชาชนเปลี่ยนเป็นความโกรธทำให้ประธานาธิบดีต้องเข้าจัดการกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้น ภาพก็ตัดมาที่ห้องเรียนในมหาวิทยาลัยที่อังกฤษ ที่มีการบรรยายถึงพันธุกรรมไซโคพาธที่มีพฤติกรรมของการฆาตกรรมต่อเนื่องอยู่ และเมื่อดร.แดเนียลชายผู้เป็นอาจารย์สอนเสร็จ ก็มีโทรศัพท์เรียกให้เขาบินกลับไปที่เกาหลี เพื่อประชุมเกี่ยวกับการร่างกฎหมายที่สามารถบังคับให้หญิงผู้ตั้งครรภ์และตรวจพบยีนไซโคพาธใน DNA ของเด็กทารกที่ถูกส่งต่อมาทางพันธุกรรมนั้นต้องทำแท้ง แต่เรื่องนี้ก็เกี่ยวพันไปถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน การประชุมจึงมีการถกเถียงกันอย่างหนักทำให้ต้องมีการโหวตลงคะแนนเพื่อผ่านร่างกฎหมายนี้ แต่ขณะที่ยังไม่ทันได้คำตอบ ภาพก็ตัดมาในวันที่มีหิมะปกคลุม บ้านหลังหนึ่งถูกจัดแต่งไว้อย่างน่ารัก ราวกับบ้านในเทพนิยาย ด้วยฝีมือการแต่งของเจ้าของบ้าน นั่นก็คือฮันซอจุนศัลยแพทย์ชื่อดัง กับซองจีอึนภริยาที่กำลังตั้งครรภ์ซึ่งเป็นนักจัดดอกไม้ ทั้งคู่กำลังเตรียมอาหารต้อนรับแขกพิเศษคนหนึ่งอยู่ ซึ่งก็คือดร.แดเนียลที่ย้ายไปอยู่อังกฤษตั้งแต่เด็กๆนั่นเองแดเนียลมาพร้อมกับของขวัญ ซึ่งเป็นเสื้อสำหรับทารกที่แม่บุญธรรมของเขาตัดมาให้ ทั้งสามได้ทักทายพูดคุยกัน บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเหมือนจะเป็นไปด้วยดี แต่สีหน้าของแดเนียลกลับบอกว่ามีบางอย่างอยู่ในใจ หลังจากคุยกันสักพัก ซอจุนก็ไปส่งแดเนียลที่โรงแรมที่เขาพักอยู่ แล้วภาพก็ตัดมาที่รถบัสขนาดเล็กคันหนึ่ง วิ่งอยู่บนถนนท่ามกลางหิมะที่กำลังตกมาอย่างไม่ขาดสาย วิ่งมาได้สักพัก พวกเขาก็ดูเหมือนจะหลงทาง เมื่อเห็นว่ามีรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างหน้า ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นคนขับ ก็จอดแล้วลงไปถามทางที่จะไปแคมป์เมื่อถามทางเสร็จ พวกเขาก็เลี้ยวไปตามคำบอก เมื่อไปถึงกลับไม่มีผู้คนอยู่ที่แคมป์นั้นเลย ผู้เป็นพ่อเลยโทรไปถามทางแคมป์คำตอบที่ได้รับคือ เนื่องจากหิมะตกหนักทำให้เพดานในครัวถล่มลงมา แคมป์จึงปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้ ถึงแม้ทางแคมป์จะให้พักฟรี แต่ผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้อยากอยู่ต่อ แต่เจ้าลูกชายคนเล็กนี่สิก็ยังตื้อเพื่อที่จะอยู่ต่อให้ได้ เมื่อทนคำอ้อนของลูกชายไม่ได้ แม่ก็ต้องยอม พวกเขาทั้ง4คนจึงได้อยู่ที่นี่เพื่อตั้งแคมป์ต่อ ตอนนี้ดูเหมือนครอบครัวกำลังมีความสุขกับการตั้งแคมป์ท่ามกลางหิมะที่กำลังโปรยปลายลงมา พ่อก็ปิ้งของกินให้ ส่วนแม่ก็ไปตักน้ำแร่ เมื่อนึกขึ้นได้ พ่อก็เดินตามแม่ไปที่บ่อน้ำแร่ และบอกให้โกมูวอนและโกมูชีสองพี่น้องมากินของที่ปิ้งเอาไว้ ขณะที่พ่อกำลังตามแม่ไปที่บ่อน้ำแร่ ก็ได้ยินเสียงร้องขึ้นมา เขาจึงรีบตามไปดู เห็นชายชุดดำมีฮูดคลุมหัวอยู่กำลังจะทำร้ายภรรยาของเขา เขาจึงไปตีจากด้านหลังเหวี่ยงชายชุดดำกระเด็นไป แล้วร้องบอกให้ภรรยาของเขาหนีไป เธอรีบวิ่งหนีและบอกให้ลูกชายทั้งสองรีบขึ้นรถ เธอพยายามสตาร์ทรถด้วยความตื่นกลัว แต่สตาร์ทเท่าไหร่รถก็ไม่ยอมติดสักที เธอจึงพาลูกๆไปซ่อนอยู่ด้านหลังรถ ในขณะที่ชายชุดดำย่างกรายมาอย่างช้าๆแม่ก็ร้องไห้แล้วก็บอกให้ลูกคนโตพาน้องไปซ่อนใต้เก้าอี้ด้านหลังที่มีที่ปิดอยู่แล้วเธอก็กำชับกับลูกชายคนโตว่าให้ปกป้องน้องและหันไปกำชับกับลูกชายคนเล็กว่าห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเมื่อแม่ของพวกเขาลงจากรถไปแล้วมูวอนผู้เป็นพี่ชายก็พาน้องไปหลบอยู่ใต้เบาะที่ถูกดัดแปลงมาเหมือนตู้เก็บของแล้วปิดฝาตู้นั้นทันทีแม่วิ่งไปหลบอยู่ห่างๆจากตัวรถเมื่อเธอเห็นว่าฆาตกรกำลังพยายามทุบกระจกรถเธอจึงตัดสินใจเบี่ยงเบนความสนใจของฆาตกร วิ่งไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้ฆาตกรวิ่งตามได้ผลมันวิ่งตามเธอไปและตะครุบตัวเธอได้ในที่สุดมันใช้ค้อนฟาดทำร้ายเธออย่างไม่ยั้งมือเจ้าตัวเล็กมูชีทนไม่ได้วิ่งออกมาจากตู้แล้วเห็นภาพที่แม่เขากำลังถูกทำร้ายเด็กน้อยมูชีจึงเผลอตะโกนร้องเรียกแม่ แม่ก็กอดขาเจ้าฆาตกรไว้แน่นเพื่อไม่ให้เดินไปที่ลูกๆของเธอแต่ไร้ความหมายมันสลัดเธอหลุดก็ตรงดิ่งมายังรถบัสทันที มูวอนรีบลากกระเป๋าเดินทางออกมาพาน้องเข้าไปซ่อนอยู่ในนั้นดันกระเป๋าไปซ่อนไว้ใต้เบาะ และเอาผ้าลงมาปิดเอาไว้เจ้าฆาตกรมาถึงที่รถแล้วก็ใช้ค้อนทุบกระจกเมื่อกระจกแตกมันก็เปิดเข้ามามูวอนรีบวิ่งไปหลบอยู่ในตู้แล้วปิดตู้ทันทีเขาแง้มประตูแอบดูเจ้าฆาตกรที่ขึ้นมาบนรถมันเดินไปมาเพื่อหาเด็กๆอยู่สักพักเมื่อไม่เจอมันก็ทำท่าจะเดินลงจากรถแต่แล้วมันก็หยุดอยู่ที่บันไดแล้วหันมามองที่ใต้เบาะซึ่งมีผ้าปิดอยู่มันเดินกลับขึ้นมาใหม่เปิดผ้าออกแล้วดึงกระเป๋าเดินทางออกมาแล้วใช้ค้อนฟาดลงไปที่กระเป๋าหลายครั้ง เด็กน้อยมูชีที่อยู่ข้างในกลัวจนน้ำตาไหลแต่เขาก็อดกลั้นเอาไว้ไม่กล้าร้องออกมามูวอนแอบแง้มประตูดูฆาตกรที่กำลังกระหน่ำฟาดค้อนลงบนกระเป๋าที่มีน้องชายของเขาอยู่ข้างในด้วยน้ำตานองหน้าเด็กน้อยมูวอนก็ออกมาจากตู้จงใจจะให้ฆาตกรเห็นเขาที่ทำทีเหมือนจะวิ่งลงจากรถเจ้าฆาตกรจับขาของเขาไว้ได้แล้วลากมูวอนกลับขึ้นไปมันใช้ค้อนฟาดเขาอย่างไร้ความปราณีมูชีแอบมองจากรอยแตกของกระเป๋าที่ถูกทุบเห็นพี่ชายกำลังถูกทำร้าย เด็กน้อยน้ำตาไหลพรากแต่ก็พยายามกั้นเสียงร้องไห้เอาไว้มูวอนถูกค้อนทุบจนเลือดนองไหลลงจากรถสักพักก็มีรถตำรวจเข้ามาที่เกิดเหตุแต่ไม่ทันเพราะฆาตกรหนีไปแล้วทิ้งไว้เพียงรอยเลือดที่ไหลลงมาทางบันไดรถบัส จากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลชายวัยกลางคนวิ่งเข้ามาที่กลุ่มตำรวจที่ยืนอยู่แล้วถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชายคนหนึ่งในกลุ่มบอกว่าเจ้าของแคมป์โทรไปแจ้งความว่าตนเข้าไปดูถังเก็บน้ำที่ล็อกไว้ให้ครอบครัวนี้ ก็เจอศพสามีที่ถูกฆ่าแถวๆบ่อน้ำแร่แต่ไม่เจอศพของภรรยาเจอแต่ลูกชายสองคนซึ่งคนโตถูกทำร้ายอย่างสาหัสจนต้องเข้ารับการผ่าตัด แล้วก็หันไปทางเด็กน้อยมูชีที่นั่งกอดเข่าอยู่ในสภาพหวาดกลัวอยู่ที่ทางเดิน ชายวัยกลางคนตรงเข้าไปถามเด็กน้อยว่าเห็นหน้าฆาตกรไหมเขาบอกว่า เขาต้องจับไอ้ฆาตกรคนนี้ให้ได้เพราะมันจับลูกสาวของเขาไปเด็กน้อยได้แต่หวาดกลัวไม่ยอมตอบใดๆทั้งสิ้นได้แต่ร้องไห้แต่เขาก็พยายามเค้นให้เด็กน้อยบอก จนพยาบาลที่เพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดและตำรวจมาช่วยกันจับเขาออกไปเด็กน้อยค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นมองไปที่ผนังเหมือนเห็นอะไรสักอย่างเขาร้องด้วยความหวาดกลัวแล้วล้มลงเมื่อพยาบาลเข้าไปพยุงเด็กน้อยสะบัดทำให้พยาบาลล้มลงมูชีลุกขึ้นชี้ไปที่ผนังและตะโกนออกมาว่าคนนั้นผมเห็นเขากับตาแล้วร้องไห้ ชายวัยกลางคนมองไปที่ผนังตามที่เด็กน้อยกำลังชี้อย่างตกใจ แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่บ้านของฮันซอจุนจีอึนภรรยาของเขากำลังลุกจากเตียงแล้วเดินลงไปข้างล่างเธอเปิดผ้าม่านแล้วมองออกไปข้างนอกด้วยรอยยิ้มจีอึนมองดูตุ๊กตาหิมะสองตัวที่ด้านนอกด้วยรอยยิ้มในขณะที่เขาและเธอนั่งฟังเพลงและคุยกันอยู่ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงไซเรนดังขึ้นทั้งคู่เดินไปดูที่หน้าต่างเห็นรถตำรวจกำลังตรงเข้ามาที่บ้านของพวกเขาซอจุนเดินออกไปดูเจอชายวัยกลางคนที่เค้นถามเด็กคนนั้นถึงฆาตกรชายผู้นั้นยื่นหมายค้นให้ซอจุนแล้วหันไปสั่งลูกน้องให้ค้นบ้านของเขาทันทีเขาจับซอจุนเอามือไพล่หลังกดลงกับกระโปรงรถใส่กุญแจมือทันทีแล้วเขาก็เอาปืนจ่อที่หัวของซอจุนศัลยแพทย์หนุ่มงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจคนนั้นพูดกับเขาว่าอย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องไอ้นักล่าหัวแล้วภาพก็ตัดไปให้เห็นเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลตอนเด็กน้อยมูชีลุกขึ้นยืนแล้วชี้ไปที่ผนังมันคือรูปของหมอศัลยกรรมประสาทฮันซอจุนผู้นี้เอง ทันใดนั้นเด็กน้อยมูชีที่แอบอยู่ในรถตำรวจก็เปิดกระจกรถกระโจนออกมาเหวี่ยงมีดผ่าตัดที่แอบขโมยมาจากโรงพยาบาลซึ่งพยาบาลทำตกไว้ตอนออกมาจากห้องผ่าตัดไปโดนหน้าของซอจุนจนเลือดออกแล้วก็วิ่งถลาไปโดนหัวของตุ๊กตาหิมะหลุดออกมามีห่อของถุงดำหล่นมาจากหัวตุ๊กตาหิมะที่แตกออกตำรวจนายหนึ่งเดินไปหยิบถุงดำขึ้นมาดูแล้วเขาก็ต้องรีบโยนมันทิ้งด้วยความตกใจเลือดไหลออกมาจากถุงดำนั้นพร้อมกับเส้นผมและกิ๊บติดผมกระเด็นออกมาทันทีที่เห็นกิ๊บนั้นหนูน้อยจำได้ทันทีว่ามันเป็นของแม่ของเขานั่นเองจึงร้องไห้แล้วร้องเรียกแม่คลานไปที่ถุงดำอย่างน่าสงสาร ข่าวของฮันซอจุนที่ถูกจับข้อหาฆาตกรรมในฐานะของนักล่าหัวถูกเผยแพร่ออกไปสร้างความตกใจให้ประชาชนไม่น้อยฮันซอจุนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและในที่สุดศาลก็พบว่าคำให้การของพยานขาดความน่าเชื่อถือจึงตัดสินให้ยกฟ้องในวันที่ฮันซอจุนกำลังถูกปล่อยตัวขณะที่กำลังเดินออกมาจากสถานีตำรวจมีนักข่าวรุมสัมภาษณ์ถึงตุ๊กตาหิมะแต่เขาก็ปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องว่ามันมาอยู่หน้าบ้านของเขาได้ยังไงจนกระทั่งเขาเห็นภรรยาของเขาเดินมา เขาก็เดินไปโอบกอดเธออย่างอ่อนโยน แต่สิ่งที่สร้างความตกใจให้ทุกคนรวมถึงฮันซอจุนเองก็คือจีอึนผู้เป็นภรรยาของเขาได้พูดออกมาว่า ซอจุนเป็นคนปั้นตุ๊กตาหิมะขึ้นมาเองพร้อมกับหยิบรูปถ่ายที่ถ่ายไว้จากกล้องโพลารอยด์ในวันเกิดเหตุเพราะคิดว่าวันนั้นสามีของเธอปั้นพวกมันขึ้นมาเป็นตัวแทนของครอบครัวมันทำให้ฮันซอจุนอึ้งยังบอกไม่ถูกเลยทีเดียว แล้วภาพก็ย้อนมาในวันเกิดเหตุให้เห็นว่ารถคันที่พ่อของเด็กน้อยทั้งสองลงไปถามทางเพื่อที่จะไปจุดตั้งแคมป์ก็คือรถของฮันซอจุนนี่เองหลังจากที่เขาบอกทางเสร็จก็คิดในใจว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะจะออกล่าเหยื่อ ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งจีอึนดึงคอเสื้อโค้ทของซอจุนแล้วถามเขาว่าเขาแต่งงานกับเธอทำไมเหนือเมื่อไซโคพาธรักใครไม่เป็นนอกจากตัวเองคำตอบที่ได้ถึงกับทำให้เธอพูดไม่ออกเลยทีเดียวเพราะเขาตอบว่า มันเป็นเจตจำนงที่จะสืบพันธุ์เพราะเขาต้องการทายาทนั่นเองตำรวจจึงจับฮันซอจุนกลับเข้าไปทันทีดร.แดเนียลถึงกับยืนอึ้งแล้วเหมือนนึกอะไรออกเขาก็รีบวิ่งตามเข้าไปแย่งตัวซอจุนแล้วดึงเข้าไปในห้องสอบปากคำแล้วรีบล็อกประตูทันทีและถามฮันซอจุนว่าซอจุนเป็นคนฆ่าเจนนิเฟอร์น้องสาวของเขาแล้วจัดฉากว่าถูกปล้นใช่ไหมฮันซอจุนยอมรับด้วยการกล่าวถึงเหตุการณ์วันที่เขาฆ่าเจนนิเฟอร์น้องสาวของแดเนียลให้ฟังอย่างเลือดเย็นแดเนียลจึงถามว่าซอจุนฆ่าน้องสาวของเขาทำไมทั้งที่เธอรักซอจุนขนาดนั้นคำตอบก็คือ เพราะเธอกำจัดลูกของเราเธอกล้าดียังไงมากำจัดทายาทของฉัน และตำรวจก็ไขประตูเข้ามาพาฮันซอจุนออกไปทิ้งแดเนียลที่ได้แต่ยืนร้องไห้สตันอยู่คนเดียว ในเวลาต่อมาจีอึนได้ตัดสินใจให้ดร.แดเนียลตรวจยีนพันธุกรรมไซโคพาธเด็กในครรภ์ของเธอซึ่งผลก็ออกมาเป็นอย่างที่คิดคือตรงถึง 99% แต่ทุกอย่างสายเกินไปเพราะถึงแม้เธอจะอยากทำแท้งก็เกินกำหนดแล้วเธอจึงต้องเก็บลูกของเธอกับฮันซอจุนไว้ แล้วที่นั่นเองจีอึนก็ได้พบกับหญิงคนหนึ่งซึ่งสามีของเธอเคยทำวิจัยกับดร.แดเนียลที่อังกฤษซึ่งเขาอยากช่วยทำการทดลองนี้แล้วหลังจากที่เธอท้องได้6สัปดาห์เธอจึงให้ด็อกเตอร์ตรวจครรภ์ของเธอซึ่งตอนนั้นสามีโกหกเธอว่าผลตรวจออกมาเด็กเป็นปกติเพราะไม่อยากให้เธอตกใจแต่จริงๆแล้วลูกในครรภ์ของเธอเหมือนจะมีพันธุกรรมไซโคพาธแต่เพราะสามีของเธอเป็นคนดีมากเธอจึงไม่เชื่อว่าเด็กที่จะเกิดมาจะเป็นฆาตกรเธอก็ตัดสินใจว่าจะเก็บลูกเอาไว้ส่วนฮันซอจุนก็ถูกตัดสินประหารชีวิต และ 5 ปีต่อมาขณะที่ฮันซอจุนซึ่งถูกฝากขังอยู่นั่งอ่านข่าวการฆาตกรรมต่อเนื่องในหนังสือพิมพ์เขาก็อ่านเจอข่าวของดร.แดเนียลที่บินกลับมาเกาหลีอีกครั้ง เขามองไปที่หนูที่กำลังพยายามตะเกียกตะกายออกจากรั้วของแดนกักขังเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่าง ตัดมาที่ห้องแลบที่ดร.แดเนียลทำงาน เพื่อนของเขานำพัสดุเข้ามาให้ เมื่อเปิดกล่องพัสดุก็มีหนูวิ่งออกมา เขาตกใจถึงขนาดตกเก้าอี้ เขากลับไปดูในกล่องพัสดุอีกครั้ง ก็ยังพบหนูอีกตัวที่ถูกกักขังอยู่ในกล่องพลาสติกใส นี่ใครเป็นคนส่งมานะ จากนั้นภาพก็ตัดย้อนกลับไปตอนต้นเรื่อง ขณะที่ฝนกำลังตก เด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กคนเดียวกันกับที่สวนสัตว์กางร่มเดินออกมา ระหว่างทางเขาเจอหนูตัวหนึ่งอยู่ท่ามกลางสายฝน เด็กน้อยนั่งลง แล้วล้วงมือไปหยิบเศษขนมในกระเป๋าสะพาย แล้วยื่นเศษขนมในมือให้เจ้าหนูกิน เขาเก็บเอาเจ้าหนูตัวนั้นใส่กระเป๋ามาด้วย แล้วภาพก็ตัดกลับไปถึงตอนที่เด็กน้อยคนนี้ เอาหนูตัวนั้นใส่ไปในตู้เลี้ยงงูที่สวนสัตว์ แล้วเพื่อนๆของเขาก็วิ่งตกใจออกไป แต่เขากลับยืนดูการต่อสู้ของหนูและงู เห็นหนูกระโดดกัดคองู แล้วเขาก็ยืนยิ้ม หลังจากนั้น 5 ปีต่อมา ภายในห้องเรียนณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในชั่วโมงที่นักเรียนทุกคนกำลังวาดรูปกันอยู่ ครูเดินไปหานักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งครูเรียกเขาว่าหัวหน้าห้อง ถามว่าคันเหรอ เพราะเห็นเขาเกาแขนอยู่ไม่หยุด ครูเห็นเขาเกาแขนจนเลือดซิบ จึงบอกว่าให้หยุดวาดรูปแล้วไปที่ห้องพยาบาล แต่เมื่อครูเห็นรูปที่เขาวาดทำให้ครูถึงกับยืนสตันไปครู่หนึ่ง เด็กชายหันมามองครูตาขวาง เขาและครูสาวยืนสบตากันในความเงียบ เวลาต่อมาในห้องเรียนที่ไม่มีนักเรียนอยู่ ครูนั่งดูภาพที่เด็กคนนั้นวาดด้วยสีหน้ากังวล แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กนักเรียนโวยวายอยู่ข้างนอก จึงลุกขึ้นยืนดู แล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามาบอกว่ากระต่ายถูกฆ่า ใช่แล้ว มันเป็นฝีมือของเด็กที่เป็นหัวหน้าห้องคนนั้นนั่นเอง ครูจึงเรียกเขามาถามว่าเขาฆ่ากระต่ายทำไม เขาตอบด้วยสีหน้าเฉยเมยว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า แต่แค่ผ่าท้องของมัน เพราะอยากเช็คดูด้วยความสงสัยว่ามันท้อง หรือว่ามันแค่อ้วนขึ้นกันแน่ ในขณะที่เขาคุยกับครูอยู่นั้น เขาก็เกาแขนตลอดเวลาเหมือนตอนที่เขาวาดรูปอยู่ในห้องเรียน ครูถามว่าเขาเป็นอะไรทำไมถึงเกาไม่หยุด เขาตอบว่าเขารำคาญเด็กคนอื่น แต่เขาทำอะไรพวกนั้นไม่ได้ ก็เลยต้องทำกับตัวเอง ครูก็เลยบอกว่า แต่ตอนนี้ไม่มีใครนี่ เขาเงยหน้าขึ้นมองครู แล้วบอกด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า ผมรำคาญครูครับ ครูมองผมเหมือนตัวประหลาด เล่นเอาครูถึงกับสะอึก พูดอย่างตะกุกตะกักว่า โอเค ไปได้ละ เมื่อหัวหน้าห้องเดินจากไป ครูถอนหายใจเฮือกใหญ่ ในเวลาต่อมา ครูได้เรียกผู้ปกครองของหัวหน้าห้องคนนั้นมาพบ ครูสาวถามว่า คุณพ่อรู้ใช่ไหมว่าแจฮุนอยากโตไปเป็นหมอ พ่อของแจฮุนตอบว่าใช่ ครูเล่าต่อว่าเมื่อเดือนที่แล้ว แจฮุนสอบวัด IQ ได้เกิน 160 พ่อเขายิ้มรับด้วยความดีใจ แล้วอยู่ดีๆ ครูก็ถามว่าที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำให้พ่อของแจฮุนแปลกใจเล็กน้อย ครูจึงยื่นรูปที่เขาวาดให้พ่อดู มันเป็นรูปที่ดูน่ากลัว ครูแนะนำให้พ่อพาแจฮุนไปพบจิตแพทย์ เมื่อคุยเสร็จ พ่อพาเขากลับบ้าน และในขณะที่เดินออกมาจากโรงเรียน พ่อหยุดและถามเขาว่าเขาผ่าท้องกระต่ายจริงเหรอ เขาพยักหน้ารับ พ่อจึงตบหน้าเขาไปอย่างแรง แล้วโทรไปบอกให้แม่ของแจฮุน รีบกลับไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวนี้ ตัดมาที่บ้านเด็กชายแจฮุนส่องกระจกดูรอยแดงที่หน้าจากการถูกพ่อตบ เขาแง้มประตูไปดู เห็นพ่อเอาอาหารให้ปลาในตู้ แล้วอุ้มเจ้าสุนัขตัวน้อยน่ารักขึ้นมาเล่นอย่างเอ็นดู เขาเกาแขนอีกครั้งเมื่อพ่อไปแล้ว เขาเดินสะพายเป้ออกมา แล้วหยิบขวดแอมโมเนีย แล้วเทลงในตู้ปลาเพื่อให้ปลาตาย น้องชายเข้ามาห้าม แล้วบอกว่าพ่อรักปลาพวกนี้มาก เขาตอบว่าฉันถึงจะฆ่ามันไง พร้อมทั้งบอกน้องชายว่าห้ามบอกพ่อ แล้วก็อุ้มเจ้าสุนัขออกไป เมื่อพ่อของเขากลับมาถึง แล้วรู้เรื่องจากลูกสาวคนรองของเขาว่า แจฮุนเป็นคนฆ่าปลา พ่อจึงวิ่งออกไปตามหา แล้วก็เจอกลุ่มคนกำลังยืนดูศพเจ้าหมาน้อยของเขาลอยน้ำอยู่ พอลากแจฮุนกลับมาที่บ้าน แล้วตบตีอย่างไม่ยั้ง ในเวลาต่อมา แจฮุนชวนน้องชายตัวเล็ก เพื่อออกไปที่หลุมฝังศพเจ้าสุนัขเพื่อบอกลา แล้วหลอกให้น้องชายเขาหลับตา เพื่อสวดภาวนาเพื่อมันจะได้ขึ้นสวรรค์ พอน้องชายเขาหลับตา แจฮุนก็ผลักน้องลงไปในหลุมที่ขุดไว้ และเอาพลั่วมาตักดินเพื่อที่จะฝังน้องชายของเขา แต่แม่ก็ตามมาช่วยไว้ทัน และบีบคอแจฮุน บอกว่า ปีศาจอย่างแกต้องตายซะ ฉันไม่น่าคลอดแกออกมาเลยแล้วแม่ก็ร้องไห้ ภาพตัดมาที่โบสถ์คาทอลิก แจฮุน ยืนคุยกับรูปพระเยซูแล้วพูดว่า ปีศาจ และตั้งคำถามว่าพระเยซูคิดว่าเขาแตกต่างจากเด็กคนอื่นหรือเปล่า เพราะใครๆก็บอกว่าเขาเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น เขาก้มหน้าลงแล้วพูดต่อว่า ผมเกิดมาเป็นปีศาจ เขาสวดอ้อนวอนกับพระเจ้าเพื่อไม่ให้ตัวเองกลายเป็นปีศาจ แล้วภาพก็ตัดไปที่อีก 15 ปีต่อมา ชายคนหนึ่ง นั่งใส่หมวกหันหลังดูข่าว เด็กสาวถูกฆาตกรรมจากทีวีในห้องของเขา ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่อง แล้วเสียงในอดีตของเด็กน้อยแจฮุนก็ดังขึ้นเชิงตัดพ้อว่า แต่แล้วพระเจ้าก็ไม่เคยตอบรับคำอ้อนวอนของผม สุดท้ายผมก็กลายเป็นฆาตกร พร้อมกับภาพของพ่อที่นอนตายเลือดอาบอยู่บนบันไดก็ปรากฏขึ้น เขาดึงมีดที่ปักอยู่ที่ร่างกายของพ่อออกมา แล้วเดินขึ้นไปหาน้องๆที่กำลังหวาดกลัวอยู่สุดขีด แล้วภาพก็ตัดจบ EP นี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ